เมื่อซันกะอยากทำผมตามอนิเมะชิโนบุจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเปิดประสบการณ์ทำสีผมครั้งแรกทรมานสุดๆเลยค่ะ แสบหัวจนจะร้องไห้อะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ซันกะตั้งใจจะมาตัดผมทรงใหม่เพราะผมเริ่มยาวแล้ว คือตอนแรกซันกะคิดหนักมากค่ะ ว่าจะตัดผมทรงอะไรดี แต่ในเมื่อเราอยากได้ทรงผมแบบชิโนบุ ผมด้านหน้าจะมีความเป็นชั้น layer ที่แตกต่าง งั้นขอเลือกเป็นทรง wolf cut ที่มีการตัดผมด้านหน้าแบบไล่ระดับ layer เวลามัดผมจะได้คล้ายๆชิโนบุ แต่ถ้าจะแค่ตัดผมมันก็ธรรมดาไป เราก็ย้อมสีผมให้เหมือนกับชิโนบุด้วยไปเลยสิคะ เอาตรงๆ คือมาถึงจุดนี้ตอนแรกซันกะไม่คิดจะทำสีผมนะคะ แต่พี่ๆช่างคือเชียร์หนักมาก ในใจก็อยากลองทำสีผมดูสักครั้ง ก็เลยแพ้เสียงในหัว ด้วยความที่ว่าผมเราเป็นสีดำธรรมชาติ แต่เราอยากได้สีม่วง ก็เลยต้องฟอกฉ่ำเลยค่ะ ฟอกไปหลาย ๆ รอบให้ผมสีอ่อนลง ฟอกผมประมาณ 3 รอบได้ ณ จุดนี้ซันกะคือคิดถึงโรเซ่แบล็คพิงค์เลยค่ะ แต่กว่าจะสวยก็แลกมาด้วยความเจ็บปวดสุดๆ ด้วยความที่ว่าต้องฟอกผมมันก็กัดหนังศีรษะกัดผมเราซันกะคือแสบหัวมากค่ะทุกคน ด้วยความที่ว่าเราเป็นแผลที่หัวอยู่แล้ว แล้วมันก็คือแบบเจ็บจี๊ดจนน้ำตาจะไหลจะร้องไห้เลยอะทั้งบิดตัวทั้งจิกเบาะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ คือการลงเฉดสีผมที่เราเลือก บอกตรงๆว่าทีแรกซันกะก็คิดหนักมากจริงๆค่ะ ว่าจะเอาม่วงเฉดสีไหนดี เพราะชอบทุกสีเลย แต่พี่ๆช่างก็แนะนำว่าให้เอาม่วงเข้มสุดเพราะสระผมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสีมันก็ drop ลงเอง เท่ากับว่าเราได้ทุกเฉดสีเลย เออ ก็คุ้มเหมือนกันนะ และ finish look ทำผมตามอนิเมะของซันกะในวันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะทุกคน ให้คะแนนลุคนี้ซันกะเท่าไหร่ดีเอ่ย น่ารักไหมซันกะชอบมาก ตอนแรกว่าจะย้อมสีผมให้เหมือนกับชิโนบุเลยนะ แต่รู้สึกว่าได้ย้อมสีน้อยเกิน ก็เลยย้อมครึ่งหัว เก็บสีดำไว้ครึ่งหน้า มันก็เลิศก็เท่ไปอีกแบบเหมือนกันนะคะ แล้วคุณล่ะ ถ้าได้ย้อมผมอยากย้อมผมสีอะไร หรือทำผมตามตัวละครในอนิเมะเรื่องอะไรกันคะ ถ้าคลิปนี้ถึงหมื่นใจหมื่นไลค์เดี๋ยวคลิปหน้าซันกะพามาทำผมสีผมตามอนิเมะตัวละครต่อไปกันค่ะ